ขอต้อนรับทุกคนสู่พาเหรดแห่งแสงสุดยิ่งใหญ่
ว้าวเย้เย้
กว่าที่พาเหรดนี้จะจัดขึ้นมันได้ผ่านเรื่องราววุ่นวายมามากมาย แต่ต้องขอบคุณเพื่อนที่แสนดีบาร์บี้กับเชลซี เรากำลังจะได้พบกับพาเหรดที่ยิ่งใหญ่ วับวาว แพรวๆ และน่าทึ่งที่สุดที่เคยมี
อย่าขอบคุณแค่เราเลย ต้องขอบคุณทุกๆคน พวกคุณทุกคนมีความสามารถกันมาก และยังทำงานกันอย่างหนัก
เย้ <laughs> มาเริ่มงานเทศกาลกันเลย เหล่ายูนิคอร์นเดินขบวน เหล่าเงือกระบำใต้น้ำ ป่าแห่งเสียงดนตรีจะบรรเลงเพลงสุดไพเราะออกมา และเหล่าเจ้าหญิงสายรุ้งจะขับร้องบทเพลงด้วยเสียงที่ใสดังคริสตัล
เดี๋ยวนะ เราไม่ได้ซ้อมมานี่นา
เราต้องซ้อมร้องคู่กัน แต่เรามัวแต่ยุ่งกับการผสมเกสรผึ้งวิบวับในสวนสายรุ้งอยู่อะโอ้ ถ้าเราทำพาเหรดนี้พังอะ
โอ้ไม่ทำพังหรอกนะ เราแค่เจอกับก้างชิ้นโต
ก้างงั้นเหรอ
แค่เปรียบเปรยเฉยๆค่ะ ลองคิดถึงตอนที่สีทุกสีของสายรุ้งมารวมกัน แล้วกลายเป็นสีน้ำตาลก็ได้ค่ะ
โอ้ฉันไม่ชอบเวลานั้นเลย
ไม่ต้องกลัวเราไม่ให้เป็นแน่ เธอมีเสียงที่ไพเราะอยู่แล้ว มันไม่เป็นอะไรหรอก
บาร์บี้ เชลส์ งานเดินขบวนยูนิคอร์นจะเริ่มแล้วนะ
เราก็ต้องไปเดินด้วยแล้วล่ะ พวกคุณตัดสินใจกันนะคะว่าจะร้องอะไร เดี๋ยวพวกเราจะกลับมาช่วย
โอ้ ว้าว โอ้ดีจังเลย
ว้าว
รู้สึกตะลึงจนหัวแทบจะระเบิด
โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้า ยูนิคอร์นพวกนั้นกำลังเปลี่ยนสีล่ะ
ว้าว ว้า
ว้าว
ว
วู้ฮู้เย้
เย้
อัศจรรย์อัศจรรย์จริงๆ มาเถอะทุกคนไปต่อที่บ่อเหล่าเงือกกัน
แล้วเรื่องร้องคู่เป็นไงบ้าง
โอเค คือเรานึกออกแค่เพลงที่เคยร้องแล้ว แต่ราชินีสายรุ้งอยากได้อะไรใหม่ๆ
แม้เธอมีเครื่องมือที่เหมาะที่สุดในดินแดนอยู่แล้ว เสียงเธอไง ที่เธอต้องทำก็คือการด้นสดและเป็นตัวของตัวเอง
ด้นสดเหรอ
ก็ร้องไปเรื่อยๆไม่หยุด ถ้าคุณมีความมั่นใจในตัวเอง คุณจะสร้างสุดยอดทำนองของตัวเองออกมา ที่คุณไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคุณมีอยู่ในตัว
โอเค เอาไงเอากัน
ใช่ ต้องแบบนั้นแหละ พยายามไปเรื่อยๆ แล้วเธอก็จะได้ศิลปะทางดนตรีที่ไม่เหมือนใครในอีกไม่นาน
จงประจักษ์สหายจากทั้งใกล้และไกล เราหวังว่าการแสดงต่อไปจะทำให้รู้สึกถูกสาดกระเด็นอ๋อโอเคหมอนี่เจ๋งฮะ
และตอนนี้การแสดงจบงานพาเหรดแห่งแสงสุดยิ่งใหญ่ บทเพลงของเหล่าเจ้าหญิงสายรุ้งค่ะ
เออเออเออปีนี้ เราตัดสินใจว่าเราจะ
ไม่ได้ยินเลย
เอาเลย เธอทำได้แน่
โธ่ฉันตื่นเวทีสุดๆเลยอะ
ฉันด้วย แต่เราต้องลองดู
นี่ ทุกๆอย่างโอเคไหมเหล่าเจ้าหญิง ปากติดกันเป็นหอยเชียว
มีใครพูดว่าปากหอยเหรอ แน่นอนอยู่แล้ว
Y'all ready to
พร้อมกันหรือยังทุกคน
Y'all ready to boogie now?
We can improvise. We can find our way together. We can visualize, see our song and shine
เป็นงานที่อัศจรรย์อะไรเยี่ยงนี้ นี่เป็นพาเหรดแห่งแสงสุดยิ่งใหญ่ที่ดีที่สุดที่เคยมีมาเลย
ฉันไม่แปลกใจเท่าไหร่ ที่นี่มีสิ่งมีชีวิตสุดเจ๋ง ไหนจะสถานที่แล้วก็ผู้คน พวกเราสนุกสุดเหวี่ยงกันมากเลย
ใช่ ไม่มีที่ไหนจะเหมือนกับดรีมโทเปียอีกแล้ว
We sing together. We take the lead. We're stronger together. I can count on you, you can count on me. Light is shining. We found the magic key. The stars are aligning. It's just you and me and the melody. Oh, la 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 la. La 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 la.